รายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice เรื่องการส่งเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการสังเกตวงจรชีวิตผีเสื้อเพื่อพัฒนาทักษะทางสมองระดับปฐมวัยชั้นปีที่ 2 โรงเรียนบ้านแม่สะเป่ใต้ ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 1. ความสำคัญ การศึกษาครั้งนี้มีความสำคัญในการออกแบบและพัฒนากิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ผ่านการสังเกตวงจรชีวิตผีเสื้อ เพื่อให้เด็กปฐมวัยสามารถพัฒนาทักษะทางสมองไปพร้อมกับการเรียนรู้ทางธรรมชาติอย่างเป็นระบบ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น และช่วยเสริมสร้างพื้นฐานการคิดวิเคราะห์ที่ดีในอนาคต 2. วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัยชั้นปีที่ 2 ผ่านการสังเกตวงจรชีวิตของผีเสื้อ 2. เพื่อพัฒนาทักษะทางสมองของเด็กปฐมวัยเช่นความจำ การคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหาผ่านการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง 3. วิธีดำเนินการ ขั้นตอนการเรียนรู้ 1. กระตุ้นความสนใจด้วยวิดีโอและคำถาม 2. อธิบายและอภิปรายวงจรชีวิต 3. ให้เด็กสังเกตและทดลองเลี้ยงหนอนผีเสื้อ 4. สรุปผลและประเมินความเข้าใจ เครื่องมือในการดำเนินการคือการบันทึกการสังเกตสื่อภาพเกมและกิจกรรมเชิงปฏิบัติ 4. ผลลัพธ์ที่ได้ 1. เด็กพัฒนาทักษะการสังเกตคิดวิเคราะห์และจดจำลำดับเหตุการณ์ของวงจรชีวิตผีเสื้อ 2. เด็กมีความสนใจและตื่นเต้นกับการเรียนรู้ธรรมชาติ 3. ครูสามารถใช้กิจกรรมปฏิบัติจริงมาพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. ปัจจัยแห่งความสำเร็จ 1. การออกแบบกิจกรรมที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัย 2. ความร่วมมือจากครูและผู้เกี่ยวข้อง 3. การใช้สื่อและกิจกรรมที่น่าสนใจ 6. บทเรียนที่ได้รับ 1. การเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงช่วยให้เด็กจดจำและเข้าใจได้ดี 2. การตั้งคำถามช่วยกระตุ้นกระบวนการคิดของเด็ก 7. ข้อเสนอแนะ 1. ควรพัฒนาสื่อและบูรณาการร่วมกับวิชาคณิตศาสตร์ 2. ควรให้เด็กได้คิดและลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง 8. การเผยแพร่ ได้มีการเผยแพร่ทางวิชาการและเผยแพร่ผ่าน Facebook